ให้กำลังใจเขาหน่อยนะ ถ้าชอบคลิปเขาจริง อย่ากดข้ามโฆษณา 30 วิเขานะ จุ๊บจุ๊บฮิ
ผบ.ครับนายหญิงหนีอีกแล้วครับ ตอนที่ 35 ฮึอยู่บ้านนอกนั่น <laughs> ใช้ศัพท์โบราณขนาดนี้ ชิงโจนึกว่าตัวเองอยู่สมัยไหนกันนะ การกระทำแบบนี้ช่างน่าขายหน้าจริงๆ ฮึ ขายหน้ากันทั้งสองคนนั่นแหละ ทำตัวแบบเนี้ยจะเป็นลูกสะใภ้บ้านเราได้ยังไง หวังสูงนะเนี่ย เป็นเด็กที่มีมารยาทดีจริงๆ รุ่นนี้แล้ว ยังรู้จักมารยาทแบบนี้กันอยู่แล้วเนี่ย คุณทวดชอบแบบนี้เหรอเนี่ย คนแก่ก็ชอบอะไรแบบนี้ ปกติฉันที่เป็นลูกสะใภ้ ยังเอาใจนางยากเลย ทำตัวโบราณดูถูกคนข้างนอกที่หัวเราะ แฟชั่นเกินไป ก็จะมองสีหน้าคุณย่าว่าไม่โอเค ทำตัวยากจริงๆ มาคุยกับฉันหน่อย อายุเท่าไหร่แล้วอยู่ชนบท ใครเป็นคนเลี้ยงดูหนูกันจ๊ะ เรียนคุณท่าน ค่อยๆนั่งลงก่อนสิจ๊ะ อะค่ะ เรียนคุณท่าน คือเรื่องก็ประมาณนี้แหละค่ะ เป็นเด็กที่มีมารยาทยิ่งอยู่ฉันยิ่งชอบใจ เด็กคนนี้ทำให้คุณแม่ชอบได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เลวเลยจริงๆ พอใจนะเนี่ย ท่านจอมพล ทำตามใจคุณแม่ตลอด กู้ชิงโจวทำให้คุณแม่ชอบขนาดนี้ เขาคงยิ่งชอบไปใหญ่ อีนี่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ คุณท่านคะ ได้ยินว่าไม่สบายเหรอคะ ให้หนูดูชีพจรให้ไหมคะ ฮะ เธอทำเป็นด้วยเหรอ หนูเรียนมานิดหน่อยนะคะ คุณท่านค่อนข้างเอ็นดูหนู ถ้าไม่รังเกียจ เราคุยกันมาสักพักแล้ว ให้หนูดูให้นะคะ ฉันรู้มาว่าแพทย์แผนจีนเรียนยากมาก มีไม่กี่คนที่เรียนได้ ถึงแม้ฉันจะชอบเด็กคนนี้ ก็ไม่เชื่อว่าเขาจะทำเป็นหรอก สมัยนี้ มีคนเอาแต่ด่าแพทย์แผนจีน หากใจไม่นิ่งพอคงเรียนไม่รอดหรอก เทียบกับ ทางฝรั่งแล้ว ฉันว่าแพทย์แผนจีนฉันมั่นใจมากกว่า แต่เสียดายมู่จงเหอเสียไปตั้งหลายปี จะ10 ปีแล้วก็เหอะ ฉันยังหาคนเก่งแบบเขาไม่ได้เลย ช่างเถอะ เด็กนี่น่ะ มีใจอยากทำ ฉันก็จะให้ทำ แต่จะไม่ทำให้เธอเสียหน้านะจ๊ะสาวน้อย งั้นมาลองกันดู
ครั้งนี้นิชาเปลี่ยนมาเป็นแท็บเล็ตนะคะ อยากจะถามความคิดเห็นทุกคนว่า อัดแล้วเป็นยังไงบ้างคะ คอมเมนต์หน่อยนะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ